ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเซลตุ้มครับโตโยต้าพารากอนนะครับหรือเรียกอย่างว่าลุงตุ้มหรือตาตุ้มที่เรียกกันนะครับ วันนี้ลุงตุ้มก็จะพามาดูตัวรถของเจ้ารีโวตัว Z Edition นะครับ หรือว่าตัว สี่ ประตูตัวเตี้ยนั่นเอง พอมองจากภายนอกเราทำอะไรไปบ้างนะครับ ตรงนี้ ก็เริ่มต้นนะครับจากฝากระโปรงนะครับของตัวของมอนซ่านะครับ ลาย เอฟ วัน นะครับ หรือลูกค้าจะชอบลายไหนๆก็ได้นะครับ สามารถแนะนำเราสามารถใส่ให้ลูกค้าได้เลย จับแปลงหน้าสักนิดนึงนะครับ เป็นตัวไฟของ Prerunner นะครับตัวนี้ ดูดุดันขึ้นมานะครับ ตรงนี้ หรืออยากจะได้เป็นหน้า Fortuner ก็ได้นะครับผม อ่า เราก็จับเขาลงล้อครับ ตัว ที อี ครับตัวนี้งาน ที อี ครับหยอดขาวครับ ที อี หยอดขาว ครับผม สิบแปด นิ้วนะครับผม ตอนนี้ผมใช้ยางคือ สองหกห้าทับสี่สิบ ขอบ สิบแปด นะครับ แล้วก็จับใส่โช้คของ Fender นะครับผม แล้วก็ทำการใส่กล่องโหลดนิดนึงครับ โหลดหลังห้อยนิดนึงก็คือหลังอ่ะผมลงสามครับ โหลดสาม แล้วก็หน้าสองนิ้วครับ โดยปกติรถของเราเนี่ยจะมีสีขาวนะครับผม สีดำนะครับ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาดำนะครับ ทีนี้สีตรงนี้เราไปแลมมาเพิ่มนะครับ ไปแลมเพิ่มเพื่อให้ตรงกับตลาดที่ลูกค้าต้องการนะครับ หรือว่าทางลูกค้าอยากจะได้สีอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งทางเราได้ หรือว่าอยากได้เป็นหลังคาดำเราก็ทำให้ได้นะครับ พร้อมจดลงเล่มให้เลยนะครับ ตรงนี้ ครับผม ส่วนภายในเราก็ จับใส่ของบูทครับตัวนี้ ใส่บูทหน้านะครับผม แล้วก็ตัวของ ดิฟฟี่นะครับ ตรงนี้หกตัวนะครับ จะใส่ให้หกตัว พร้อมขาไททีหรือว่า ลูกค้าเลือกเอาแบบไหนเราก็สามารถใส่ลูกค้าได้ หรือจะใส่ค้ำท้ายเพิ่ม ก็ได้นะครับผม ครับผมถ้าอยากได้แบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือตอนเดียวหรือสี่ประตูหรือรถอื่นนะครับ ยังไงก็เข้ามาปรึกษาลุงตุ้มได้นะครับ หรือว่าเซลตุ้มได้นะครับ เราพร้อมยินดีให้คำปรึกษาและแนะนำนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีกับโจทย์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ยังไงขอฝากด้วยนะครับ เซลตุ้มนะครับผมสวัสดีครับ